สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ตังนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ คณะของพวกเราเอง วันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับคณะของเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ว่าภายในอาคารต่างๆของเรานั้น มีอะไรตรงไหนบ้าง ตามพี่เข้ามาเลยค่ะ ภายในตัวอาคารสุขวิทยาสถิตหรืออาคารบริหาร ประกอบไปด้วยในส่วนของสำนักงานเลขานุการ ห้องพักผู้บริหาร และห้องพักอาจารย์ เมื่อเข้ามาในอาคารด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นสถานปฏิบัติการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือว่าคลินิกอาสมสลาว ที่นี่เปิดให้บริการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยแบบองค์รวม แล้วยังเป็นสถานที่ฝึกงานของพี่ๆสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์อีกด้วย น้องๆ คนไหนสนใจลองแวะมาเยี่ยมชมหรือใช้บริการกันได้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่เพจของคลินิกอาสมสลาวได้เลยค่ะ และนี่คือห้องอ่านหนังสือ Co-working Space ของคณะเรา น้องๆ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปใช้งานภายในห้อง โดยล็อกอินด้วยรหัสนิสิตได้เลยค่ะ แอร์เย็นสบาย มีโต๊ะ เก้าอี้ มุมสำหรับนั่งทำงาน ประชุมและอ่านหนังสือได้อย่างสะดวกสบายเลยจ้า ช่วงสอบ เปิดให้บริการถึงเที่ยงคืนเลยนะ ในส่วนนี้น้องๆ จะต้องใช้คีย์การ์ดในการสแกนเข้านะคะ เพียงแค่ใช้การ์ดแตะลงไปที่ช่องตรงนี้ แค่นี้ก็สามารถขึ้นไปติดต่อส่วนสำนักงานได้แล้วค่ะ เราสามารถใช้ได้ทั้งลิฟต์และบันไดเลยค่ะ แต่เพื่อสุขภาพของพวกเราและช่วยลดการใช้พลังงาน เลือกใช้บันไดกันดีกว่านะคะ เพราะถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายไปในตัว พอขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว ด้านขวามือจะเป็นในส่วนของงานธุรการ งานการเงินและพัสดุ งานนโยบายและแผน ห้องพักรองคณบดี และห้องพักคณบดีค่ะ อืม แต่พี่คิดว่าห้องที่จะเกี่ยวข้องกับพวกเรามากที่สุด ที่จะต้องมาติดต่อ จะเป็นทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีในส่วนของหน่วยวิชาการ หน่วยบัณฑิตศึกษา และงานกิจการนิสิต ตามพี่มาเลยค่ะ พี่จะพาน้องๆไปดูว่าเราจะมาติดต่ออะไรกันบ้างที่นี่ ห้องแรกจะเป็นในส่วนของหน่วยวิชาการ ด้านหน้าห้องจะมีตู้สำหรับใส่เอกสารคำร้องต่างๆ พอเข้ามาด้านในเราจะเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบประจำในแต่ละหลักสูตร โดยในระดับปริญญาตรีเรามีอยู่ด้วยกัน ห้า หลักสูตรนะคะ น้องๆ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการเรียน การลงทะเบียนกับพี่ๆ ได้เลยนะคะ พี่ๆ ใจดีมากๆ บอกเลย เราไปดูในห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้จะเป็นในส่วนของงานกิจการนิสิตนะคะ เปิดประตูเข้ามา เราก็จะพบกับพี่เสก จะคอยดูแลและให้บริการพวกเราในส่วนของการขอทุนการศึกษา การขอกู้ยืมเงินกยศ หรือนัดหมายเข้าปรึกษาเรื่องสุขภาพจิต น้องๆ คนไหนจะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินกยศ หรือขอทุนการศึกษา สามารถมาหาพี่เสกได้ที่นี่เลยนะคะ พี่เสกใจดีและให้คำแนะนำได้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ แต่ยกเว้นเรื่องความรักนะคะ
君の虜になってしまえばきっと。
ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าต่อไปนี้เราจะมาติดต่ออะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง ต่อไปนี้พี่จะพาน้องๆไปดูในส่วนของด้านหลังอาคารบริหารกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ในส่วนด้านหลังนี้จะเป็นส่วนของอาคารปฏิบัติการและอาคารเรียนรวม โดยบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารเรียนรวมจะเป็นห้องสโมสรนิสิต พื้นที่กว้างขวาง สะดวก ปลอดภัย มีลานอเนกประสงค์และสนามกีฬา ให้พวกเราได้มาใช้บริการกันด้วยนะคะ เมื่อออกมาจากอาคารบริหารเลี้ยวมาทางขวา เราก็จะพบกับร้านค้าที่มีข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว ขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่ม เปิดขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เผื่อน้องๆคนไหนรู้สึกหิวก็สามารถแวะมาใช้บริการกันได้นะคะ ในโซนนี้จะเป็นโซนพักผ่อน มีโต๊ะ เก้าอี้ ให้บริการในพื้นที่ร่มรื่นสำหรับนั่งพัก นั่งรับประทานอาหาร มีจุดให้บริการน้ำดื่มเย็นๆ ที่สะอาดปลอดภัย น้องๆสามารถนำแก้วหรือขวดน้ำส่วนตัวมาเติมได้ตลอดทั้งวันเลยนะ นอกจากนี้ยังมีตู้กดสินค้าของเซเว่นให้บริการอีกด้วย ลองมาใช้บริการกันดูนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย